อมรินทร์ทีวี
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าของชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
โครงการอุทยานอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมนะครับภายใต้พระราชดำริของ องค์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิชัยพัฒนาเราเน้นทางด้านอาชีพเป็นหลักในสมัยก่อนนี้อาจจะเห็นว่าเราขาดอาชีพทางด้านต่างๆนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาเรียนรู้ได้ประกอบอาชีพในยุคเศรษฐกิจ ที่ค่อนข้างจะ ลำบากเราได้จัดอบรมไป นะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
ชีวิตเปลี่ยนมากจริงๆค่ะ สิ่งที่เราไม่เคยมีโอกาสเราก็มีโอกาสนะคะ
เราได้รับความรู้ใหม่ๆเนี่ยมาประกอบอาชีพของเราส่วนที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ฝ่ายวิชาการของอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาเนี่ยออกมาให้ความรู้เหมือนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่อยู่ในชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้น
อยากบอกตัวเองว่าทุกวันนี้ภูมิใจมาก เราผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้อะ
ตลาดสุขภาพภายในโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐมเป็นตลาดขนาดเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ที่เหล่าบรรดาพ่อค้า แม่ค้า จากละแวกใกล้เคียงได้เข้ามาขายสินค้าที่หลากหลาย ทั้งอาหาร ขนม สินค้าแฮนด์เมด หรือสินค้าในท้องถิ่น
ทุกวันนี้พี่เตือนที่พี่เตือนทำนะเป็นหลักๆก็คือมีกะหรี่ปั๊บมีช่อม่วงไอสอดไส้ตะโก้พวกขนมไทยอะค่ะพี่เตือนจะทำเยอะมากเกิดเรามีกำลังหรือว่าอะไรเราก็จะทำออกมาจำหน่ายอะค่ะ
ทางกลุ่มที่หลักๆก็คือการจักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกแก้วเยติที่เป็นลวดลายไทยนะอันนี้ก็อันดับหนึ่งละแล้วก็การทำดอกทิวลิปเป็นพวงกุญแจ
ขายเพราะว่าได้ทำงานที่ตัวเองรักงานประดิษฐ์ตัวนี้ออกมาแล้วนำมาจำหน่าย โดยการเรียนและฝึกอบรมจากที่อุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมนี้
กว่าที่แต่ละคนจะสามารถสร้างอาชีพจากการค้าขายได้นั้น ในอดีตต่างเคยล้มและมีเส้นทางชีวิต ที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
จุดเริ่มต้นของชีวิตของพี่เตือนก็คือพี่เตือนเป็นแม่บ้านโดยที่ว่าบอกตรงๆว่าเราไม่เคยทำอะไรเลยชีวิตเราเนี่ยสบายละ คงจะไม่มีปัญหาอะไรละเผอิญแฟนประสบอุบัติเหตุมันก็เลยเป็นว่า มืดแปดด้านไม่รู้จะทำอะไรชีวิตนี้คือ คงไม่ได้แน่คงตายแน่ๆคงจะอยู่ไม่ได้ มีเพื่อนแนะนำว่ามีการเรียนรู้ในการทำอาชีพจากโครงการอุทยานการอาชีพจังหวัดนครปฐมพี่ก็เลยเข้ามาเรียนกะหรี่ปั๊บเรียนไปเรียนมามันก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้สร้างอาชีพให้เรามีช่องทางทำมาหากิน แล้วก็เลี้ยงตัวเราเองได้แล้วก็ครอบครัว
โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐม เป็นสถานที่ฝึกอบรมความรู้ ฝึกอาชีพที่หลากหลาย และครบวงจรให้กับประชาชนทั่วไป รวมไปถึงเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ในจังหวัดนครปฐม และพื้นที่ใกล้เคียง กว่า 10 ปีแล้วที่อุทยานแห่งนี้ ได้ฝึกฝนอบรมให้ผู้คนหลายหมื่นคน มีอาชีพและมีรายได้
ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพนี้จะเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างจะแปลกสักนิดหนึ่งจะไม่เหมือนทางอื่นคือจะวางกำหนดหัวข้อการอบรมอะไรต่ออะไรต่างๆนั้นตามความต้องการของคนที่จะมาเข้าอบรมอยากฝึกอะไรก็บอกเรามาแล้วเราก็จัดให้นะครับก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยเคยเห็นมีในลักษณะดังกล่าวนี้นะได้ ฝึกฝนอบรม เรียนจากของจริงใน ระยะเวลาสั้นและสามารถประกอบอาชีพได้ในทันทีทันใดเลย
จะเห็นว่าเรามีห้องอบรมซึ่งเป็นห้องประกอบอาหารนะครับอันนี้เป็นหลักซึ่งจะเป็น ห้องอบรมที่คิดว่าดีที่สุดนะครับและนอกจากนั้นในอาคารแรกนี้เราก็จะมี ห้องสำหรับที่จะอบรมวิชาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิชาทางด้านห้องคอมพิวเตอร์อบรมทางด้านสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมีห้องอบรมย่อยๆที่อาคารนี้อีกประมาณ 5-6 ห้องนะครับอันนี้คือส่วนแรกที่ใช้ในการจัด กิจกรรมอบรม
อาชีพ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ วันนี้ครูจัดอาหารว่างนะคะ ที่เรียกว่าข้าวตังหน้าตั้ง และข้าวตังหน้าเมี่ยงส้มโอมาให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้ได้ชิมกันนะคะ
วันนี้ก็ได้มาเรียนเป็นข้าวตังหน้าตั้งกับข้าวตังเมี่ยงส้มโอค่ะ ชอบมากเลย เพราะว่าท้องถิ่นที่เราอยู่เนี่ยมีส้มโอเยอะ แล้วเราควรจะพัฒนาต่อยอด เป็นอาหารเป็นของว่าง ประทับใจมาก โดยเฉพาะอาจารย์เพ็ญศรีท่านถ่ายทอดให้เราเรียนรู้แบบได้ละเอียดมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาค่ะ
เป็นนักศึกษาค่ะ แต่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทางสายอาหารค่ะ แต่ว่าอยากมาหาประสบการณ์แบบใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ก็อยากจะ กลับไปฝึกทำให้พ่อแม่ได้ทานก่อนค่ะ กลับไปลองฝึกดูสักหน่อยค่ะ
เป็นอาหารว่างไทยที่เดี๋ยวนี้หาทานยากนะคะ แล้วก็หาที่อร่อยก็ยาก แต่ว่าหลักสูตรอันนี้ที่อาจารย์ได้นำมาถ่ายทอดเนี่ยคิดว่าดีมาก แล้วก็รสชาติเนี่ยก็คือครบถ้วนตามแบบโบราณนะคะ ซึ่งพี่คิดว่าอันเนี้ยพี่ก็จะเอาไว้เป็น สอนต่อยอด แล้วก็อาจจะทำขายที่ตลาดนัดเนี่ยต่อไป
ตลาดเช้าซอย2ตลาดสุดคึกคักของชาวเมืองนครปฐม เป็นที่ตั้งของร้านสลัดผักคุณนิซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่เคยอบรมการทำอาหารและขนมที่โครงการอุทยานการอาชีพนครปฐมมาหลายหลักสูตร คุณนิเริ่มต้นเปิดร้านสลัดนี้ในวันที่ต้องเกษียณจากงานประจำที่ทำมานานกว่า 40 ปี
อายุ55แม่ก็เกษียณแล้วใจมันหายนะลูก เพราะว่าเงินในบัญชีที่เคยเข้า เยอะมากอะ อย่างเงินเดือนประจำแล้วก็มีคอมมิชชั่นเนี่ย หลักแสนนะคะ มันได้หายจากบัญชีมันจะไม่มีสักบาทหนึ่งเข้ามาก็เขาให้เงินมาก้อนหนึ่งอะเที่ยวบ้างกินใช้กับลูกมั่งแต่ว่าทุกวันเนี่ยจะออกจากบ้านทุกวันถ้าไม่ทำมาเงินจำนวนนั้นมันก็เริ่มหดลงมาเราก็เลยคิดว่าเอ้าเงินเราหดแล้วทำไมเราอยู่เฉยๆเราไม่ทำอะไรเพิ่มต้องหาอาชีพรองรับ ทีนี้ว่าทางศูนย์ทางที่นครปฐมเนี่ยอุทยานอาชีพชัยพัฒนาเนี่ย โอ้โหเราก็ดีใจนะ ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขามีการสอนหลักสูตรดีๆแล้วก็ เขาเปิดใหม่ๆแม่ก็กับเพื่อนข้างบ้านน่ะก็มาเรียนแต่นั้นเราจับจุดไม่ถูกว่าเราจะทำอะไรดีก็เรียนไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยถึงที่มีที่ตลาด เขาว่างแม่ก็เลยมา แล้วก็เลยพัฒนาสูตรของแม่เนี่ยแต่แม่ก็ดีใจนะที่แม่ได้ นามสกุลที่นี่ ก็คือเราได้นามสกุลของอุทยานโครงการชัยพัฒนาใช่ไหมคะก็ต่อเหมือนกับเรามีสลัดโลแล้วก็มีชื่อตามนี้โครงการศูนย์ชัยพัฒนาไปที่ไหนรู้สึก ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ ไม่ใช่เล่นๆนะ เอากี่อันเจ้ากี่อัน ขอบคุณมากๆนะคะ เอาเป็นโมโลนาจ้ะวันหนึ่งแม่มีเป้าหมายมีมุ่งมั่นว่าวันนี้เราไปตลาดนะ ไปขายของ แล้วก็พบปะผู้คนมีติดตัวมาด้วยคือเงินสตางค์ <laughs> มีครบแม่ทุกวันนี้มีครบเลยนะ พบปะผู้คนพบเพื่อนฝูง พบลูกค้าใหม่ๆแล้วก็ได้สตางค์ ครบหมดเลยนะคะ
นอกเหนือจากการอบรมด้านอาหาร ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การฝึกอบรมอย่างครบวงจร และสร้างอาชีพให้กับผู้คนมานักต่อนักแล้ว ที่นี่ยังเป็นศูนย์อบรมด้านการเกษตรอีกด้วย
ลงเพาะเลี้ยงไส้เดือนซึ่งเราได้เริ่มมาตั้งแต่ต้นเราได้มีการเรียน การสอนบ่อยครั้ง นะครับและนอกจากนั้นปัจจุบันนี้เราก็ใช้ตรงนี้เป็นแหล่งที่ให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ว่ามีประโยชน์อย่างไร เราได้มีผลผลิต จากมูลไส้เดือนไปจำหน่ายด้วย
นอกจากการอบรมแบบปกติภายในอุทยานแล้ว เมื่อครั้งประเทศเจอวิกฤตโควิด -19 ทุกอย่างหยุดชะงัก แต่ปากท้องของประชาชนและการฝึกอาชีพไม่สามารถหยุดได้ ทางอุทยานจึงได้จัดทำสื่อวิดีโอการเรียนรู้ด้านการอาชีพต่างๆ เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียของอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐม
ในปี 63อะค่ะเกิดวิกฤตโรคโควิดนะคะพี่วาดก็ได้ออกจากงานได้2 เดือนแล้วก็มีคนแนะนำให้พี่วาดนะคะได้รู้จักกับอุทยานการอาชีพแล้วพี่วาดก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนผ่านออนไลน์เอามาปรับปรุงแล้วก็ทำขายได้จนทุกวันนี้ค่ะ
แม้ว่าคุณวาดต้องเจอกับวิกฤตจนแทบไร้ทางออกเพราะไม่มีอาชีพ แต่คุณวาดก็ลุกขึ้นมาตั้งตัวใหม่ได้ เพราะได้เรียนทักษะอาชีพการทำขนมจากโครงการ จากสาวบัญชีได้ผันตัวเป็นแม่ค้าขายขนมเต็มตัว และมีรายได้เลี้ยงดูทุกคนในครอบครัว
รายได้ที่พี่วาดได้จากขนมเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในบ้านของพี่วาดคิดว่า จะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆค่ะถ้ายังมีลูกค้าที่กินของพี่วาดอยู่อะค่ะ
สิ่งที่มากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น คือเวลาที่คุณวาดได้อยู่ดูแลคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิด
พอพี่ผัดไส้เสร็จคุณยายช่วยปั้นไส้ให้ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะคุณยายก็จะไม่เหงาก็ดีใจคุณยายมาอยู่แล้วเราก็มีความสุขค่ะเหมือนกับเราได้เลี้ยงแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นเนื่องจากการติดต่อประสานงานได้ลำบาก ในช่วงโควิดเลยเราตั้งโจทย์เอาง่ายๆว่า สมมติคนออกจากงานไปเนี่ย ได้ เงินชดเชยมาจำนวนหนึ่ง จะทำยังไงให้เงินจำนวนเล็กๆเนี่ย เขาสามารถไปตั้งตัวได้แล้วไม่ต้องมา ลำบากลำบนเพราะว่าหมดเงินแล้วมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอีกเหมือนกันนะครับก็เลยสร้างการอบรมสั้นๆทำได้ไม่ยากนักทุนรอนไม่ต้องใช้ ต่างๆ
<laughs>
โดยมูลนิธิชัยพัฒนาที่ตั้งโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนามาก็ต้องการที่อยากให้ทุกคนมีอาชีพต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็คิดว่าเราน่าจะมีที่สำหรับให้ คนเหล่านี้นะครับซึ่งเขามาเรียนกับเราเนี่ยได้มีที่มาจำหน่าย นะครับเรามีตลาดให้กับจิตโครงการคนที่เรียนจากเราได้ไปประกอบอาชีพนะครับเหมือนเป็นตลาดทดลอง
เขาส่งเสริมทุกคนด้วยนะคะเรามีวิชาการเรียนวิชาชีพมาเรียนเสร็จปุ๊บเราเรียนเสร็จแล้วเรามาเสนอเขาได้เลยนะคะ ว่าเป็นอันนี้อันนี้นะเขาก็มีตลาดรองรับหรือว่าเกิดขนมอร่อยหรือว่าอร่อยทำสำเร็จประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะมีออเดอร์มีอะไรต่อยอดให้เยอะแยะเลยอะค่ะ วันแรกที่มาขายวันแรกเลยนะคะที่มาขายก็ใหม่ๆคนมันก็ยังไม่ค่อยรู้จัก นะคะเราก็ต้องมีความอดทนและใช้ความพยายาม ว่าเราจะทำยังไงว่าให้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้เราเรียนรู้ไปไม่ใช่ว่าเราเรียน3 ชั่วโมงนี้เราทำได้เลยนะ เราก็ต้องไปแบบไปปรับปรุงไปนู่นไปนี่พอเราเสร็จปุ๊บเราทำออกมาเนี่ย ให้คนอื่นชิมเนี่ยทุกคนไม่โอเค คราวนี้ไม่โอเคเราจะทำยังไงเพราะว่าคุณครูที่สอนมาเขาเก่งค่ะแต่เราเรียนไปแล้วอ่ะเราจะให้เหมือนสอนที่คุณครูสอนไปมันเราก็คงอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะบางทีมันของอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องทำทิ้งทำขว้างเราต้องยอมลงทุนจนกว่าเราจะได้ออกมานะว่ามันเป็นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้เราก็จนกว่ามันจะอยู่ตัวของเราที่เราทำมาเราก็ต้องใช้ความพยายามและความอดทน ตั้งแต่มาอยู่อุทยานการอาชีพจังหวัดนครปฐมนะคะชีวิตเปลี่ยนมากจริงๆค่ะเรามีโอกาสอะค่ะสิ่งที่เราไม่เคยมีโอกาสเราก็มีโอกาสนะคะ อยากบอกตัวเองว่าทุกวันนี้ภูมิใจมากค่ะนะคะเราผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้อะค่ะแต่ยอมรับว่าอยู่ตรงนี้มีความสุขมากนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัว
เกละกรสองสามีภรรยาที่เคยเป็นผู้เข้าร่วมอบรมวิชาชีพด้านการประดิษฐ์ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับโอกาสให้เข้ามาขายสินค้าในตลาดแห่งนี้
ตอนนั้นเนี่ยพี่เก๋แบบคือหลังคลอดอะเนาะคือที่จำได้นะคะก็แบบมีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากมีอาชีพเสริมแล้วพอดีเนี่ยเขา ทางอุทยานนะคะเขาก็จะ มีการฝึกอบรมการทำกระเป๋าผ้าเย็บผ้าด้วยมือพี่เก๋ก็แบบลงชื่อสมัครพอเราเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับอยากทำจริงแล้วลงมือทำอะค่ะก็พอทำเสร็จแล้วก็มีความคิดว่าอยากจะแบบมาจำหน่ายที่ตลาดสุขภาพ
โครงการยังได้พัฒนาทักษะอาชีพให้กับชุมชนใกล้เคียง โดยมีเจ้าหน้าที่จากโครงการเดินทางไปสอนถึงในชุมชน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอนทักษะอาชีพตามความต้องการที่ชุมชนร้องขอมา
ตำบลวัดละมุดเองเนี่ยมีประชากรในผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวนถึง 1,200 คนเศษนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเกิน 20% ของจำนวนประชากรในพื้นที่เรียกว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วก็ว่าได้นะครับการเชื่อมโยงระหว่างอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาซึ่งอยู่ในสังกัดของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับกับชุมชนวัดละมุดเนี่ยผมต้องบอกว่ามีมาหลายปีแล้วและต่อเนื่องกันด้วยมีการไปอบรมที่อุทยานบ้างหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการของอุทยานเองออกมาอบรมที่ตามสถานที่ของชุมชนด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับ อาหารหวานเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่กลุ่มแม่บ้านเนี่ยแม่ๆเนี่ยเขาถนัดมากนะครับแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์อาหารที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วมันดียิ่งขึ้นน่ะเราจะต้องทำยังไงตรงนี้เราก็ร้องขอไปยังอุทยานการอาชีพ ให้ช่วยเราทางด้านนี้ซึ่งอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาก็จะส่งเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มีความชำนาญทางด้านนี้ลงมาช่วยปรับปรุงรสชาติรูปแบบบรรจุภัณฑ์หรือกระทั่งการปั้น ชิ้นงานของหวานเนี่ยเดิมทีเราอาจจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นถาดเป็นกระบะแต่ว่าเรามาตัดแต่งให้ดูในชิ้นที่สวยงามพอดีคำอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เหมาะกับการรับประทานเหมือนว่าสำหรับบุคคลทั่วไปที่ว่าเราเมื่อเราจะไปจัดเบรกหรือว่ามีใครมาศึกษาดูงานในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยเราก็ได้กลายเป็นว่าช่วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่ๆเขาที่มีอยู่เนี่ยให้จำหน่ายออกไปได้และก็เป็นสร้างกำลังใจของ คน วัยเกษียณอายุจะพูดอย่างนั้นก็ได้วัยผู้สูงอายุเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขามีกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องนะไม่ใช่ว่าแค่ช่วงประเดี๋ยวเดียวแต่ว่าเขามีงานต่อเนื่องของเขาในทุกๆเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุที่มาเจอกันเหมือนเป็น เขาได้เจอในสังคมที่เขาวัยเดียวกันแล้วได้พูดคุยเหมือนแทนที่จะต่างคนต่างอยู่กับบ้านแต่ว่าเขามีกิจกรรมร่วมกันเงี้ยมีความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต
ตะกร้าสานลวดลายเก๋ไก๋นี้เป็นฝีมือของสมาชิกกลุ่มอาชีพสตรีบ้านใหม่พัฒนาจังหวัดนครปฐมที่เคยเข้าร่วมอบรมอาชีพกับทางโครงการเช่นกัน
สมาชิกของกลุ่มอาชีพสตรีบ้านใหม่พัฒนานะคะ ตอนนี้มี 15 คน อายุรวมๆแล้วก็เกือบพันปีเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านหมู่ 8 บ้านใหม่พัฒนา ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ว่างงาน ป้าไพเราะจึงชักชวนผู้สูงอายุในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อฝึกสานตะกร้า เพื่อสร้างรายได้เสริม และมีกิจกรรมทำกันในยามว่าง
พวกเราก็เห็นว่าที่อุทยานเนี่ยมีการสอนอาชีพ ซึ่งอาชีพหลายอย่างเนี่ยสมาชิกเราเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้กับชีวิตของตัวเองได้นำมาสานหรือนำมาทำให้ก่อเกิดรายได้ได้นะเราก็ประสานสมาชิกเราให้ไปเรียนรู้ในแต่ละครั้งที่ทางอุทยานมีการสอนขึ้นมานะ
ทางกลุ่มได้มีโอกาสฝึกอบรมกับโครงการหลายวิชาที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาแบบดั้งเดิม ทั้งการสานพลาสติกให้เป็นที่หิ้วแก้วลวดลายไทย จนกลายเป็นสินค้าขายดีของทางกลุ่ม
การที่จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์หลายๆอย่างด้วยกันนะคะประการแรกก็คือทุกคนจะได้มา พบปะเจอกันอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งนะคะ เพื่อเวลามาพบปะกันแล้วเนี่ย เรามีเรื่องหรือมีข่าวสารอะไรเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะแล้วก็ถ้ามีงานหรือออเดอร์มาคนมาช่วยกัน ทำนะก็จะมีรายได้
ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีวิชาความรู้จนสามารถนำไปประกอบอาชีพแล้ว สมาชิกบางคนที่เคยฝึกอบรมก็ยังคงกลับไปที่โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐมอยู่บ่อยครั้ง โดยได้เปลี่ยนบทบาทจากผู้รับเป็นผู้ให้ กลายเป็นวิทยากรที่ส่งต่อความรู้ให้กับผู้ที่สนใจในรุ่นต่อๆไป
หลังจากให้ทุกคนมาเรียนที่นี่ นะครับมาอบรมที่ไปแล้วไปประกอบอาชีพจนกระทั่งคิดว่ามีฝีไม้ลายมือพอสมควรนะครับ เรามีตลาดให้เขาแล้วเราก็คิดว่าเราจะรวมกลุ่มอย่างไรผมก็เลยรวบรวมศิษย์โครงการที่มีศักยภาพมารวมกันที่เขามีความรู้ทางด้านต่างๆสามารถที่จะไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ได้มาเป็นชมรมเป็นวิทยากรประจำโครงการนะครับไปสอนให้กับนักเรียนนะครับเพราะวิทยากรระดับนี้เราถือว่าไปสอนระดับโรงเรียนระดับชาวบ้านได้
พี่เตือนใจเป็นหนึ่งในวิทยากรที่นำความรู้ด้านการทำขนมที่ตนเองถนัดมาสอนให้น้องๆได้ฝึกเรียนรู้ต่อ
เอานิ้วกดอ่ะอย่ากดแล้วก็พับลงมากดแล้วก็พับลงมา กดแล้วก็พับลงมาเรื่อยๆมันจะเป็นเกลียวของมันเอง พอเรามีงานสอนแบบนี้เช้ามาเจอกันทุกคนจะมีความสุข ที่ได้แบบถ่ายทอดวิชาให้น้องๆได้ต่อให้น้องไปต่อยอดอะไรนั้นทุกคนจะมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะเราภูมิใจในการได้เป็นวิทยากรของอุทยานการอาชีพจังหวัดนครปฐมนะคะแล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้ศึกษาวิชาความรู้ ที่ได้รับมาเอามาถ่ายทอดให้น้องๆนะคะเอามาถ่ายทอดให้น้องๆเอามาถ่ายทอดให้ชุมชนนะคะเรามีความภูมิใจและมีความสุขมากอะค่ะ บอกให้ทุกคนเลยว่าถ้าเกิดใครไม่มีอาชีพอยากสร้างอาชีพเข้ามาเรียนรู้ข้างในนะคะแล้วก็เราก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีอะค่ะลองบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่กล้าเข้าแต่เข้ามาเถอะค่ะนะคะอุทยานการอาชีพจังหวัดนครปฐมโอเคค่ะจะได้ให้ทุกคนมีโอกาสแน่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่มีอยู่ที่ก็มาจำหน่ายอาหารที่เรานี้ก็ทุกคนพึ่งพาตัวเองได้หมดพึ่งพาตัวเองได้แล้วเขายังได้แบ่งปัน องค์ความรู้ต่างๆผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคนเหล่านี้ที่มาได้เรียนรู้ที่เราส่วนใหญ่นะครับพึ่งพาตัวเองได้
ศูนย์มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ย สอนในเรื่องบางทีแบบ เราไม่รู้นะเราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากที่เราเป็นอยู่แล้วตามพื้นๆนะคะก็มีความรู้เพิ่มขึ้นมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นอะไรที่มันแปลกกว้างขึ้นกว่าเดิมนะ
ฝ่ายวิชาการของอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาเนี่ยออกมาให้ความรู้เหมือนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่อยู่ในชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นเรายังสามารถนำออกไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้คนในชุมชนของเราได้อีกด้วยเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ถึงแม้ว่าร้านของแม่เนี่ยจะเล็กๆแค่เมตรกว่าๆเมตรประมาณไม่ถึง2 เมตรเนี่ยแต่มันรอบข้างมันเป็นอุดมไปด้วย มิตรสัมพันธ์ที่ดี ความน่ารักของผู้คนอันนี้แม่ชอบ
เราได้พัฒนาที่นี่ไปเสมอว่าเราควรจะต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆทางด้านสาขาอาชีพให้ได้ อยากจะให้ตรงนี้ เป็นที่ที่ทุกคนมาแล้วก็ได้รับความรู้ นะครับสามารถที่จะไปเรียนรู้ต่อไปหรือถ้าไม่มีเสร็จเราจะสามารถที่เชื่อมโยงกันได้ใครอยากต้องการเรียนรู้อะไรหรือจะรวมกลุ่มกันมาเราคิดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะ ทำให้ทุกคนได้มีความสุขที่เข้ามาอุทยานการชีพชัยพัฒนาเราต้องพยายาม นะครับให้ที่นี่เป็นแหล่งที่ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนก็ มีความสุข มีงานทำ
ก็น่าดีใจครับเราได้เห็นว่า ผลงานที่เราทำ ต่างๆนี้ก็ออกดอกออกผลมาทำให้คน มีชีวิตอยู่ได้นะครับมีอาชีพที่สุจริต และสามารถประกอบ อาชีพต่างๆนั้นอย่างยั่งยืนได้ตลอดไปเนี่ยและประโยชน์ของมูลนิธิคือประโยชน์ของประชาชนจะได้อะไร นะครับก็ถือว่าต้องประสงค์กับ ถือว่าเป้าหมายของมูลนิธิที่วางไว้ครับ
แม้ว่าหลายคนต่างต้องเผชิญกับวิกฤตที่ไม่คาดคิด แต่เมื่อได้ก้าวเข้ามาที่นี่ ทุกคนจะได้ฝึกฝนทักษะอาชีพต่างๆ อย่างเชี่ยวชาญ จนสามารถสร้างงาน มีรายได้ที่มั่นคง และกลับมายืนด้วยลำแข้งของตนเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเป้าหมายของโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา ที่สร้างที่นี่ให้เป็นพื้นที่แห่งโอกาส พื้นที่ของการเริ่มต้นใหม่ สร้างงานบันดาลสุขให้กับทุกคนอย่างแท้จริง
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป แล้วใจชื่นบาน
Amarin TV.